อ๊ะอายเป็นแค่ส่วนเกินจริงหรอ อ่า
ค่ะ
พี่น้องคะ หลังจากที่มีแม่แฟนคลับท่านหนึ่ง
ค่ะ
เขามาอ่าทักข้อความเขามาคอมเมนต์ว่าเออเนี่ยอ๊ะอายเป็นแค่ส่วนเกินสงสารจริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้รับความรักจากพ่อจ๋าจากทุกคนในองค์กรว่าสัญญายสี
ค่ะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องคะการที่ว่าจะออกมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ
เออ
ต้องคิดก่อนว่า
ค่ะ
สมควรบ่สมควรนะคะ แล้วถ้าเขามาคอมเมนต์ในลักษณะนี้มีจุดประสงค์อะไรนะคะ
อืม
อืมเนาะสาวคำพ้อย
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะบอสนูค่ะ ออกมาโพสต์ออกมาชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองเลยในเรื่องราวนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตบอกให้ฟังพี่น้องเนี่ยมันจะมีข้อความเนี่ยขอโทษแม่ด้วยนะอย่างนั้นอย่างนี้หลากหลายเนี่ยก็คือบอสนูคือรวบรวมให้เราได้เห็นกันเลยใน
ค่ะ ใน
อ่าโพสต์โพสต์นี้
โพสต์โพสต์นี้ค่ะ
อ่าพี่น้องคะเดี๋ยวขออ่านโพสต์จากที่แม่ เอฟ ซี เออเพื่อนเขาบอกกันเนาะเพิ่นว่าขอโทษแม่ด้วยนะคะถ้าไม่ถูกใจเป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ดีด้วยค่ะจากภาพที่เราเห็นเหมือนน้องเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้อ่าที่ติดตามทุกวันก็เพราะรักลูกสาวเป็นห่วงมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าจิตใจจิตใจคนเด็กมีความสามารถแทนที่จะได้รับการสนับสนุนบ้าง
อืม
อืมน้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋ามากๆแทนที่จะรักน้องบ้างอืม
อา
นั่นเองนี่คือแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นข้อความที่แฟนคลับพูดคุยกัน
ค่ะ เอาสรุปนี่ก็คือคอมเมนต์ที่เขามาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
ค่ะ
อ่านี่แค่แค่ความคิดเห็นส่วนตัว
อ่า
อย่าเอาความคิดเห็นส่วนตัวเองเนี่ยมามาตัดสิน แม่นบ่สาวคำพ้อย
ค่ะ
เพราะว่านี่แค่ความรู้สึก
อ่า
แค่ความคิดเห็นของตัวบุคคลนะคะ
ค่ะ
ถ้าคิดดีๆแล้วก็บ่สมควรสิเอาออกมาคอมเมนต์แบบนี้สาวคำพ้อยสำหรับยายสิทธิ์ว่าเนาะ
แมนค่ะ แล้วก็เป็นโพสต์ของบอสนุค่ะออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่าหนึ่งน้องคงเป็นส่วนเกินก็คือใครคือส่วนเกินครับคิดลบมากนะคะแม่คุณ
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนที่นี่รักน้องมากจากใจ
ค่ะ
อืมอย่างที่สองเป็นห่วงน้องมากอ๊ะอายไปโรงเรียนก็คือน้องนะคะใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป
ค่ะ
อย่ามโนว่ามีใครจะทำร้ายน้องคือมันตลกมาก
ค่ะ
อ่าสามน้องมาเป็นพลังให้พ่อคือใช่จ้าน้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋าแต่เจ้าดันหน้าเป็นแบบเป็นคนที่มีพลังลบให้น้องมากเลยอืมแล้วก็สี่คำว่าความรู้สึกส่วนตัวแต่แสดงความคิดเห็นออกมาให้ทุกคนรู้เพื่อทำลายคนอื่นในในกลุ่มอ่าเห็นแก่ตัวในทางลบโอ้ยนอสรุปคุณไม่ได้รักน้องจริงคุณทำร้ายน้องด้วยการสร้างเรื่องเพื่อให้คนเบื่อแล้วออกมาจากชีวิตแล้วออกจากชีวิตน้องไปอืม
อืม ค่ะ อา ค่ะ อา
คนประเภทนี้ควรอยู่คนเดียวลูกหลานให้ความอบอุ่นด้วยนะจะได้ไม่แก่ตายแบบไร้ประโยชน์สงสารอ๊ะอายนอยอะรักอ๊ะอายแต่ซังนกแบบนี้ติอืม
ค่ะ อืม นี่คือส่วนของอ่าบอสนุนะคะ
ค่ะ
เพิ่นได้ออกมานะคะ ตั้ง เป็นเป็นคำถามที่บอกว่าสงอะไรนะสาวคอยข้อหนึ่งแบบน้องคงเป็นส่วนเกิน
อืม
แล้วบอสนุก็เลยบอกว่า ใครคือส่วนเกินคะอิหยังประมาณนี้พี่น้องคือเฮาเฮาคิดความคิดของเจ้าของเองคิดว่าน้องคงสิเป็นส่วนเกิน
อืม ใครคือส่วนเกินคะ เออ
แล้วเฮาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อหน้าสาเขาเอิ้นหน้าโซเชียลแบบนี้มันก็บ่ถูกหรอกสาวคำพ้อย
อืม แม่น
อืมมันเหมือนทำร้ายน้องมากกว่านะ
แล้วคือ อืม ตั้งแต่เราติดตามน้องมารู้สึกว่าทุกคนในองค์กรเสียงวิหครักน้องเกือบทุกคน
ค่ะ แม่นแม่นสาวคำพ้อยแม่นอีหลี
อา คือจั่งบอสนกบอกมีแต่คนอยากไปส่งอีหล่า อยากไปรับอีหล่า
ค่ะ
อยากพาอีหล่าไปกินนั่นกินนี่
ค่ะ
โอ๊ย นี่แหละ
แต่ขอบอกนะคะการที่พ่อจ๋าพงศกรน่ะเพิ่นสอนลูกของเพิ่นนี่พี่น้อง
อืม
อยากให้พี่น้องได้ไปฟังทัศนคติ
ค่ะ
หรือว่าคำสอนของบอสนกพงศกรนะคะ ที่เพิ่นสอนลูกคือเพิ่นแบบอยากให้ลูกเพิ่นแบบอยู่แบบเหมือนเด็กทั่วไปสาวคำพ้อยบ่อยากให้บ่อยากให้ไผไปสปอยลูกมากบ่อยากให้ไปเอาใจอุ๊ยอ๊ะอายอ๊ะอายเหมือนเทวดาเลย
อืมอยากให้เป็น อืม
อิหยังก็ต้องยกย่อปั้นอิหยังจั่งซี้เพิ่นบ่เอาพี่น้อง
อืม
เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นเติบโตแบบมีคุณภาพแบบเด็กทั่วไปใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปค่ะ
แม่ น อืม แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์แฟนคลับว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่บอสนุค่ะพี่น้องคะ ออกมาโพสต์แบบนี้
ค่ะ
แล้วแฟนคลับแต่ละคนพี่น้องคะมาคอมเมนต์กันเยอะมาก เออ แต่ละคนแบบ โอ้โฮ เว้ากันแบบ ถ้าคุณได้อ่านคุณจะต้องรู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขอยกตัวอย่างจากแฟนคลับท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
มันบอกว่าจำคำพ่อจ๋าพูดได้ไหมคะ วันนั้นพ่อจ๋าพูดว่าถ้าไม่มีอีหลาพ่อจ๋าก็ไม่มีวันนี้ แล้วถ้าไม่มีพ่อจ๋าก็ไม่มีอีหลาในวันนี้เหมือนกัน
อืม ใช
ฉะนั้นเราควรรักพ่อจ๋าลูกจ๋าทั้งสองคนน่ะให้เท่ากันจับมือกัน
่ แม่ นๆค่ะ
อ่า เขาสร้างความสุขความม่วนให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นั่นแหละ
แม่น
เออ เรื่องรักขนาดนี้เราแค่คนอื่นแบบอย่า อย่าบักไม้ เขาเป็นแค่คนอื่นไม่ใช่คนนอกอ่ะอย่าแบบ
อืม แม่นค่ะ
อย่ามาทำ
อย่าล้ำเส้น เอออย่าล้ำเส้นคำว่าเป็น
เออ
เอฟ ซี
แม่นค่ะ
นะคะ การเป็น เอฟ ซี เราต้องส่งเสริมหรือ หรือว่ายินดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ศิลปินได้แสดงออกมา
อืม แม่นค่ะเอฟ
ค่ะ
ซี ท่านนี้บอกว่า ดูเขารักเขาแต่อย่าไปสร้างเงื่อนไขตีกรอบให้เขา
ใช่
ศิลปินก็คนเหมือนกันนะคะ ใจเขาใจเรา คำว่าหวังดีกับคำว่าล้ำเส้น
อา
มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ มันว่าอืม
ใช่ค่ะแม่นอีหลี
หวังดีกับรับกับอา มาแต่งเขาเนาะ มาล้ำเส้นเขาเออโอ้ย
อืม บางคนมีฮอดว่าอั่น รัก รักน้องอ๊ะอาย อ๊ะอายคือคนที่เรารักที่สุด รักอ๊ะอายกว่าลูกหลานเจ้าของอีกก็มีเดะสาวคำพ้อยเออ
อืม แม่น
เกินจริงไปไหม อืม เรื่องนี้นะคะ
ค่ะ โอ้โฮ เยอะมาก
เยอะมากมายค่ะสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับ อ่า คอมเมนต์นี้นะคะพี่น้องคะถือว่าเป็นการ
อืม
แบบ
คิดลบคิดลบอีหลี
คิดจะคิดลบมากค่ะกับเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะ ขอให้เด็กเขาได้ใช้ชีวิตส่วนตัวใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปค่ะ
ค่ะ แม่น
ไปโรงเรียนก็เล่นเตะบอล เล่นกับหมู่กับพวกตามปกติของเด็ก ใช้ชีวิตแบบเด็กที่ซุกซนน่ะ
อืม
เป็น เป็นเรื่องธรรมดาอ๊ะอายก็ไม่ใช่คนวิเศษอะไร
อืม
อ๊ะอายก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนกันกับพวกเรานี่แหละ
ใช่
อืม
โอ๊ย พู้นน่ะ จริงค่ะ ยานุ ยานุเว้าถูก
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละ เออ ใครจะคิดยังไงก็คิดไปจ้า แต่ฉันรักของฉันอ่าอืม
ใช่
แต่ฉันไม่ได้แบบไปล้ำเส้น
อืม
ฉันรักในพื้นที่กรอบของ เอฟ ซี เนี่ยเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ที่มีคุณภาพ เป็น เอฟ ซี ที่แบบว่า เออ เพิ่นเข้าใจ
อืม
ในแต่ละเรื่องแต่ละราวว่าอะไรควรอะไรไม่ควรที่จะออกมาพูดอย่างงี้เนาะโอ้โฮ
ค่ะ
ยิ่งมี drama คนยิ่งปังยิ่งโด่งดังยายสิทธิ์
แม่น อีหลีค่ะพี่น้อง
เออ
แต่ความโด่งดังก็มาควบคู่กับ drama มันเป็นเรื่องปกติพี่น้องคะบางคนก็รักชื่นชมหรือว่า
อืม แม่นค่ะ
อ่า ชื่นชอบในตัวศิลปิน ยินดีทุกอย่างที่เพิ่นได้แสดงออกมา แต่บางคนก็ จักว่า จักว่าแม่นรักหรือว่าแม่นอิหยังสาวคำพ้อย
อืม
พอมีเรื่องโด่งดังแหน่ก็อยากไปแบบมีคอมเมนต์ที่เป็นทางลบ
แม่น
ๆ ออกมาเนาะ
อืม สมองคิดได้แค่นี้เหรอคะ เขาเจ้าว่าเออ
อืม
ยายอันนี้บ่กิน บ่กินยาติเออ
เออเขามีคนหลาย มีหลายท่านมากค่ะที่เข้าไป
อืม แล้วก็เอฟ ซี ส่วนมากไม่ชอบในคำที่ว่า อ๊ะอายเป็นส่วนเกินเหรอนั่นแหละ เพิ่นแบบ
อืมคิดได้จั่งใดวะ
บางคนเพิ่นบ่ยอมไงเออ เพราะว่าคุณดูคุณ
อืม
เอฟ ซี จริงหรือเปล่า คุณได้ดูคลิปหรือเปล่า ทำไมถึงว่าอ๊ะอายเป็นส่วนเกินในครอบครัวนี้ ในครอบครัวเสียงวิหค
ค่ะ
อืม นี่แหละพี่น้อง
แต่ถ้าพูดถึงนะ ส่วนตัวยายสิทธิ์เดะบัดนี้ ส่วนตัวยายสิทธิ์เองมองเป็นน้องอ๊ะอายคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในบ้านเสียงวิหค
ค่ะ
สาวคำพ้อยเจ้าคิดคือข้อยบ่
จริงแม่นค่ะ
เออ
ตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาเนาะ
เออ สังเกตดูนะ อย่างย่าหอย
อืม
จั่งพ่อจ๋าจั่งซี้ก็คือมีความสุขขึ้น มีความสุขขึ้นใน ในใน
ใช
ใน่บ้านเสียงวิหคแล้วน้องอ๊ะอายก็มีความสุขขึ้น
อืม
คือสรุปแล้วเมื่อสองพ่อลูกหรือว่าน้องอ๊ะอายได้เข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหค
อืม
คือมีตั้งแต่ความรักความอบอุ่นความ
อืม
เนาะสาวคำพ้อย
แม่น มีรอยยิ้มแบบใครอยู่ใกล้เด็กคนนี้แบบเขาม่วน
มีรอยยิ้ม
เขาซื่น เพราะว่าน้องมีเสน่ห์ในการเว้า
แม่น
ในการ entertain ในการทะเล่นของน้องนั่นแหละพี่น้อง
ค่ะ
เออ เด็กคนนี้อยู่ไหนก็มีแต่คนรัก อืม
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
นี่แหละค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีข่าวค่ะเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอ่ยข่าวอีกครั้งหน้าอัปเดตในการเรื่องราวของน้อง อ่าอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ